เดี๋ยว เดี๋ยว ไปแล้ว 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 เฮ้ย นี่ นี่นะ ได้แล้ว ได้แล้ว เฮ้ย โอ้ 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 คือหมานแท้วะ บ่าวนนท์ อนอัว สวัสดีครับพี่น้อง เอาพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง มืดๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ พามาเกี่ยวข้าวตีหนูพี่น้อง มื้อนี้ อยู่ท่ง มื้อนี้มาท่ง มาท่ง เลาะท่งพี่น้อง หาเกี่ยวข้าว ฮอดฤดูกาลเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห พาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวนำกันพี่น้อง นี่หยังหั่น เอาเฟืองมาเฮ็ดหยัง
กูนั่งโต๊ะข้างหน้า
บ่ โอ้ย บ่นั่งดอกไข่ อยู่ไสควาย ที่นี่นะ โอ้ นี่บ่ โอ้ มันเป็นตะควายเก่ามันละมั้งนี่
เก่า
แม่นอยู่บ่ ไปแล้ว โอ้ย ตีบ่ลงแหม <laughs> โอ้ย ตีบ่ถืก เออ สับปืดเลย ไปไหนล่ะบาดเนี่ย มันต้องคุบวะ ตีบ่ถืก ตัวบักใหญ่ไหมมัน เออ มันบ่ลง มันหนา เฟืองมันหนา
โอ้ ตีบ่ได้นั่นก็คือแค่ได้ลงหัน
โอ้ย บ่แม่นลงพุ้นแล้ววะ
นี่มันอยู่นี่ ฮอดนี่ละ
เบิดเลย บ่แม่นแดงเขาหม่องกอเก่าบ่
มาครับต้น
บ่ได้ซอยหยังได้นี่ ถึกแล้วบ่ เอ้ย
ผู้ของหมาน
พี่ เฮ้ย พี่ผู้หมาน หมานน้ำ หมานน้ำแห้ว
อ๋อ โอ้ย เดี๋ยวแต่ว่าสิใส่แล้ว
เอ้ย พุ้นน่ะ
ประมาณนั้นสิ
หมานน่ะนี่
ก็ต้นใหญ่กว่านี้ต้น
เออ อี โซ่ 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 เอ้ย มาว่าตัว
ลงไปมึงจะกินบ่
เออ
หมานมึง
บ่จักกินหยังเลยนี่
แต่อันนี้
เดี๋ยว ต้องย่างทางพี้ ฮะ โอ้ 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 คือหมานแท้วะ มา มา เอา เดี๋ยวลบ ดึง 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 เนี่ย โอ้ บ่ได้นำหมู่ดอกพี่น้อง
ฮะ สองตัวนั่นเดียว
เออ
มันต้องตัวเราต้องวันไหนเหรอสอง
เออ
ต้องวันไหนได้ทั้งหมดตลอดนะ เกี่ยวกับหัวนอนอยู่ทั้งหมดตกวัดมือเอง
เออ
มาได้อยู่นอนทั้งหมดวัดมือเนาะ
เออ เปลี่ยนวิธีพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนจากไม้เป็นใส่เกิบแล้วพี่น้อง บัดนี้เอาบ่อยู่ <laughs> แหม พี่น้อง ลุ้น ลุ้น พี่น้อง ลุ้น ไป เดี๋ยว เดี๋ยว ไปแล้ว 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 เฮ้ย นี่ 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 ได้แล้ว ได้แล้ว เฮ้ย เออ ฮะ แน่นอน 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 ไอ้พวกนั้นมันบ่ทันตาย เอามันไหมแม่ เอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย เอาอีกแล้ว อีกแล้ว พู้นเหรอครับ บอกว่าผู้คนเกี่ยวพู้น พู้นเหรอครับ อยู่รถพู้นนะ โอ้ย พลาดพี่น้อง พลาด สี่ตัวแล้วพี่น้อง บ่เห็นน่ะ ไปใส่ เดี๋ยว อยู่ไส หมา หมา หมาออกไหม โอ้ เอาพี่น้อง เออ เรียบร้อย พลาดท่า <laughs> เออ บ่คือ บ่คือ <laughs> อยู่ไสล่ะเมื่อกี้นี่ ตัวบักใหญ่ว่าซั่น โอ้ บ่ได้อยู่ฝั่งทางนี้เนาะเมื่อกี้ <laughs> คิดว่ามันสิออกทางพุ้น
โอ้ พลาดแล้ว ห้าเลย
ห้าตัว เฟืองกันหนาหนา บ่เห็นมันดอกบาดเนี่ย โอ้ ฮะ เดี๋ยวพี่น้องวะเนี่ย สรุปผลงาน <laughs> หนูได้สามพลาดห้าพี่น้อง เนี่ย ได้สามพลาดห้า <laughs> เรียบร้อย ครับ มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ละ <laughs> สามตัว อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าครับ ไปอีกท่งหนึ่ง ไป คลิปนี้กะ มื้อนี้กะลาไปก่อนครับ อันนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ